สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการทำดวงของชาวราศีหรือลัคนากันนะคะ ลัคนากันครึ่งปีหลังเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือว่าจะเป็นราศีก็ได้นะคะ ที่ใครไม่รู้ลัคนาของคุณก็อาจจะดูทั้งราศีทั้งลัคนาควบคู่กันไปได้เลยนะคะ ครึ่งปีหลังของคุณเนี่ยจะเป็นยังไง เรามาแยกจำแนกให้นะคะว่าในเรื่องต่างๆนะคะ ครึ่งปีหลังจนถึงสิ้นปีนี้นะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนี้ 2568 เนี่ย คุณจะเป็นยังไงบ้างมาดูเรื่องการงาน การงานของคุณเนี่ยเป็นงานที่เขาเรียกว่าหลังจากนี้ไปมีการเดินทางบ่อยๆเลยนะ อาจจะไปดูงานต่างจังหวัดหรือว่าอาจจะไป มา งานที่ต้องใช้เวลาในการเดินทางนะคะ เกี่ยวกับการเดินทาง สมมุติว่าเรา จะไปทำธุรกิจหรือไปขายของไปทำอะไรก็ได้ หรือจะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นว่าคนที่มีการเดินทางบ่อยๆนะ หลังจากนี้ไปนะคะ จะเริ่มมีการเดินทางไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปตรงนั้น หรืออาจจะไปดูงานสายงานของคุณอาจจะมีการเดินทาง หรือว่าคุณอาจจะได้รับมอบหมายจากใครให้เดินทางไปดูงานตรงนั้นตรงนี้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะออกต่างจังหวัดบ่อย หรือไม่ก็อาจจะไปเที่ยวบ่อยก็ได้ <laughs> การงานที่ก็เรียกว่าพอหลังจากที่เรามีเวลาแล้วเราอยากจะไปตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหมคะ หรือไม่เป็นงานที่เขาเรียกว่า มีเวลามากให้กับตัวเองนะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็จะมีความกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ หลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะมีความกังวลว่าจะสำเร็จไหมจะดีไหมอะไรหลายอย่างหลายเรื่องทุกอย่างมีการวางแผนไว้แล้วนะ มีการวางแผนไว้ นะคะ มีการวางแผน มีคนเข้ามาช่วยเหลือด้วยในเรื่องการงานอะไรต่างๆที่มันค้างคา มีปัญหาหรือว่างานที่ยังไม่ลงตัวอะไรต่างๆ บางคนเนี่ยอยากจะจบที่เก่าแล้วไปเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีเรื่องคาราคาซังอยู่เกี่ยวกับเรื่องการงานจะต้องเคลียร์ให้จบ หรืออยากจะไปทำงานใหม่เป็นอิสระเป็นนายตัวเอง หรือว่าอาจจะออกจากที่เก่าไปเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างเป็นการเริ่มต้นนะคะ เป็นการเริ่มต้น เป็นการที่เขาเรียกว่าอาจจะต้องเหนื่อยๆนิดนึง ไม่รู้ว่าจะยังไงดีนะ จะเริ่มต้นใหม่ยังไงดี จะทำยังไงเรียนรู้กับงานใหม่ๆด้วยนะคะ ทำให้เราก็อาจจะมีการวางแผน นะคะ ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงาน ทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลง งานที่ยุ่งยาก งานประจำที่เราทำอยู่ประจำนะคะ หลังจากนี้ไปเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนแปลงทิศทางไปทางที่เขาเรียกว่าค่อนข้างจะอิสระกว่านี้ หรือไม่ก็คนที่เป็นนายตัวเอง คนที่ทำงานค้าขายอะไรต่างๆเนี่ย และครึ่งปีหลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน เห็นไหม ค่อนข้างจะมั่นคง ค่อนข้างจะดีตรงที่ว่า เราเองก็อาจจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่ามีงานที่มั่นคงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากจะ เพิ่มเติมเรียนรู้งานใหม่ๆที่อาจจะ เป็นจ็อบอะไรพิเศษพิเศษอะไรก็ได้นะคะที่ว่าคุณเองเนี่ยอาจจะ อยากจะมีจ็อบพิเศษตรงนั้นหรือเป็นการงานที่อาจจะมีหุ้นส่วนกับเพื่อนๆหรือว่ากับคนในครอบครัวก็ได้นะคะที่จะต้องเคลียร์ต้องสะสางนะคะเรื่องงานต่างๆหรือว่าช่วยเหลือคนในครอบครัวก็ได้เป็นงานนะคะค่อนข้างจะทำให้ได้เห็นเด่นชัดในเรื่องของการงานที่เขาเรียกว่าเราสามารถสร้างรายได้อะไรต่างๆได้นะคะคุณอาจจะช่วยเหลือในคนในครอบครัวหรือเข้ามาเป็นหุ้นส่วน เป็นหุ้นส่วนกับใครบางคนก็ได้ หุ้นส่วนของเขาเรียกว่าอาจจะไปได้งานที่เขาเรียกว่ามีลักษณะเหมือนกับว่ามีคนคอยอะไรนะเขาเรียกว่าคอยเทรนคอยบอกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอาจจะไปทำหุ้นส่วนกับใครก็ได้ในญาติในเครือญาติหรือว่าตัวเองกับเพื่อนฝูงหรือว่าใครก็ได้นะคะด้วยการงานค่อนข้างจะ เริ่มต้นใหม่เรียนรู้ใหม่ด้วยกับสิ่งเหล่านั้นนะคะก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะมั่นคงด้วยนะคะแล้วก็ส่งผลให้กับกำไรต่างๆด้วยต่อไปเรามาดูเรื่องของความรักกันบ้างความรักของชาวราศีกันหรือลัคนากันจะเป็นยังไงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ความรักโอ้โหใครเนี่ยชาวราศีกันเนี่ยคุณเป็นคนที่ มีสเปคของคุณเองนะคะอย่างเช่นว่าคุณจะดูใครคุณจะมองใครเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่ถูกใจเป็นคนที่เขาเรียกว่า รูปร่างดีหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ถูกสเปคสำหรับชาวราศีกันนะคะคุณมองหาคนเขาเรียกว่าความรักอะไรที่ต้องถูกใจจริงๆต้อง perfect จริงๆถึงจะ ไปกับฉันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีสเปคสูงนะเวลาทำอะไรคุณจะได้เจอความรักนะเอาเป็นว่าคนโสดเนี่ยเป็นไงคนโสดคุณมีโอกาสจะเจอความรักนะ มีคนเข้ามาสนใจด้วยอะนะ มีคนเข้ามาสนใจด้วยแต่ว่า เนี่ยเป็นคนที่เดินทางบ่อยๆคนคนนี้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยู่แบบเหมือนกับว่าไม่ได้อยู่เป็นที่เป็นทางอะเหมือนกับไปนู่นไปนี่ต้องมีธุระของเขาในการเดินทางไปไปมามาตลอดเลยคนคนนี้นะคะ ถามว่า มีโอกาสได้พบเจอนะคนโสดชาวโสดมีโอกาสได้พบเจอนะคะคน ที่ค่อนข้างจะ คนนี้หาเงินเก่งนะ แล้วก็ใช้เก่งด้วยหาเงินเก่งใช้เงินเก่งนะคนคนนี้ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า เนี่ย <laughs> สำคัญเกี่ยวเรื่องการเงินเหมือนกันคือเหมือนหาเก่งใช้เก่งเก็บเก่งนะเป็นคนลักษณะแบบ คือเป็นคนที่เขาเรียกว่า รู้จักสรรปันส่วนในการใช้เงินน่ะคนนี้นะ ชาวราศีกันชนโสดจะได้เจอนะหรือไม่ก็ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วคุณอาจจะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องไปหมุนเงินให้กับใครในครอบครัวของคุณอย่างเงี้ยอาจจะใช้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทางการไปนู่นไปนี่ครึ่งปีหลังอาจจะต้องใช้จ่ายตรงนั้นให้กับคนในครอบครัวก็ได้นะคะให้กับบริวารที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่างๆนะคะความรักก็ค่อนข้างจะ มีเรื่องที่ดีๆเข้ามาสำหรับชาวกันนะคะจะมีเรื่องเฉลิมฉลองนะคะคนที่โสดนี่มีเรื่องที่แบบว่า จะสบายใจอะไรอย่างเงี้ยพบเจอความรักใหม่ๆคนโสดมีโอกาสนะเจอความรักใหม่ๆที่ถูกใจด้วยอ่ะ นะคะเขาคนนั้นก็อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าใช้ชีวิตอิสระเหมือนกันก่อนหน้านี้ยังไม่เจอคุณเนี่ยนะคะเขาก็อาจจะเป็นคนที่ เหมือนกับพ่อแม่ไม่ใช้ชีวิตอิสระมานานแล้วเนี่ยเหมือนกับจบความสัมพันธ์กับคนเก่าๆไปนะคะก็มีโอกาสจะมาปิ๊งปังกับชาวราศีกันด้วยนะคะครึ่งปีหลังนี้นะ มีโอกาสนะจะเป็นเด็กหรือว่าจะเป็นคนต่างชาติหรือว่าจะเป็นคนที่ ท่องเที่ยวรอบโลกมาแล้วหรืออาจจะเป็นคนที่ไปนู่นไปนี่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้มาก็คือว่าเป็นคนที่เดินทางบ่อยพูดง่ายๆเลยนะหรือว่าธุรกิจของเขาคนนี้จะต้องมีการเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นไม่ได้อยู่เป็นที่นะคะก็เหมือนกับว่าเขาจะต้องไปดูงานไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะชาวราศีกันจะได้เจอคนลักษณะนี้เข้ามานะคะคนโสดนะส่วนคนมีคู่แล้วเนี่ยก็อาจจะ ช่วงนี้อาจจะต้องเอา นำพาครอบครัวไปตรงนู้นตรงนี้ก็มีค่าใช้จ่ายนะก็คือเขาเรียกว่าพาคนในครอบครัวไปท่องเที่ยวก็ได้ไปต่างจังหวัดก็ได้นะคะในช่วงนี้ชาวราศีกันอาจจะให้เวลากับครอบครัวมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าความรักก็คนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามานะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยก็อาจจะพากันไปฮันนีมูนไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยความรักก็โอเคนะดีกว่าครึ่งปีแรกนะคะต่อไปมาดูเรื่องการเงินกันบ้าง ในเมื่อการงานดีความรัก เป็นยังไงแล้วก็การเงินจะเป็นยังไงบ้าง เงินที่ได้จากรายรับรายอะไรต่างๆที่ได้จากงานของคุณหรือว่าเป็นเงินก้อนก็ได้เป็นเงินอะไรที่คุณเนี่ย ได้มาจากเรื่องการงานของคุณนะคะ ก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินจะได้เงินก้อนเข้ามาด้วยเนี่ยนะชีวิตของชาวราศีกันในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าครึ่งปีแรก นะคะแม้ว่าจะมากน้อยแค่ไหนแต่คุณเองก็มีความรู้สึกที่ดีมากๆเลยอะ ฮะ หาเงินก็ได้เงินน่ะนะหาเงินก็ได้เงิน ก็จะได้เงินจะได้มีเงินก้อนเข้ามา เป็นเงินก้อนที่สะสมไว้หรือเป็นเงินก้อนอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเองเนี่ยอยากได้นะคะหรือว่าจะได้เงินก้อนจาก เกี่ยวกับเรื่องงานของคุณที่ทำนะคะก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยคุณจะได้โดยเขาเรียกว่าจะโดยเสน่หาก็ได้นะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องสายงานของคุณก็ได้นะคะชาวราศีกันไปทำอะไรไว้นะจะโอ้โหเงินดีมากเลยอะครึ่งปีหลังเนี้ยนะคุณไปทำเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสินเชื่ออะไรต่างๆก็มีโอกาสผ่านด้วยนะคะ แต่ว่าคุณก็มีความวิตกกังวลหลายอย่างหลายเรื่องนะเหมือนกับว่าเอ๊ะจะใช้เงินยังไงดีหรือว่าจะใช้เงินยังให้คุ้มค่ายังไงดีนะฉันกลัวไปลงเรื่องอื่นเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยอะไรก็แล้วแต่นะในการ ใช้เงินของคุณเนี่ย ช่วงนี้ก็พยายามลดในเรื่องการลงทุนสมมติลงทุนจะซื้อนั่นซื้อนี่จะค้าขายทำอะไรเนี่ยลงทุนเพิ่มเติมช่วงนี้ต้องหยุดชะงักไว้ก่อนนะ เอาแต่ของเดิมๆพ่อค้าแม่ขายก็บางทีเราขายได้มาเราก็เก็บไว้บ้างนะคะ ระบายของเก่าออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าทำโปรโมชั่นอะไรต่างๆได้นะคะการเงินคล่องๆมาเลยเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภไหมก็เงินเป็นกระจุกเลยเนี่ยเงินเข้ามาดีมากเลยแต่ก็มีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างแหละเนี่ยเห็นไหมมีคนช่วยใช้ด้วยอ่ะได้มาก็ต้องจ่ายเนาะบางทีมันก็ต้องจ่ายไปอ่ะแต่ก็การเงินก็ไม่ได้เดือดร้อนก็ถึงเวลาก็ต้องจ่ายนะคะแต่ว่ามีมาให้หมุนดีกว่าครึ่งปีแรกนะคะครึ่งปีหลังนี้คุณจะสบายใจมากในเรื่องการเงินแม้จะมีค่าใช้จ่ายคุณก็จ่ายได้นะคะคุณก็จ่ายได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเรื่องงานนะคะไม่ว่าเรื่องงานที่ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงแต่พอครึ่งปีหลังนี้ก็จะเริ่มดีโดยเฉพาะตั้งแต่กันยาเป็นต้นไปเนี่ยหลังเดือนเกิดคุณจะยิ่งดีกว่านี้อีกนะคะจนถึงสิ้นปีเลยนะคะการงานจะปรับเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีขึ้นความรักคนโสดมีโอกาสเจอคนต่างชาติหรือว่ามี คนต่างจังหวัดคนละอยู่คนละที่คนละทางกันนะคะหรือว่ามีคนที่ถูกใจเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยให้คุณได้แบบว่าหวานชื่นนะคะหวานชื่นอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วครอบครัวแล้วก็พาความรักไปเขาเรียกว่าความพาคนรักไป อะไรนะหาอะไรกินนอกบ้านมั่งทำอะไรกินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะชวนกันไปสังสรรค์ตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็ถือว่ามีความสุขดีครึ่งปีหลังนะส่วนการเงินก็ไม่ได้เดือดร้อนเลยนะการเงินก็เริ่มต้นมาก็จะเริ่มดีแล้วนะคะโดยเฉพาะช่วงหลังเดือนเกิดของคุณกันยาเป็นต้นไปเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยจะได้มาเป็นกอบเป็นกำจะได้มาแบบอย่างที่คุณคิดเลยหรืออาจจะได้เงินอะไรเก่าๆนะที่สะสมไว้แล้วก็ผลสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะได้กลับมาเป็นก้อนอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะเป็นเงินที่ได้ฟลุกๆจากการงานโดยเสน่หาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลให้คุณมีรายได้ดีขึ้นนะคะครึ่งปีหลังโดยเฉพาะหลังเดือนเกิดไปแล้วเนี่ยยิ่งดีมากๆเลยนะคะขอให้ชาวราศีกันหรือลัคนากันมีความสุขเกี่ยวกับการใช้เงินหรือว่าเกี่ยวกับครองคู่หรือว่าเกี่ยวกับความรักต่างๆที่กำลังจะเจอจะกำลังจะเข้ามานะคะสวัสดีค่ะ